ลำไส้สะอาดดีต่อชาว SLE ยังไง มาวิมมีอะไรจะเล่า ลำไส้ที่สะอาดนะคะ มีผลดีต่อสุขภาพโดยรวมค่ะ และสามารถช่วยจัดการกับอาการของ SLE ได้หลายอย่างเลยค่ะ 1. ลดการอักเสบในร่างกายค่ะ ลำไส้ที่แข็งแรงนะคะ ช่วยลดการสะสมของสารพิษในร่างกาย ซึ่งเป็นปัจจัยที่กระตุ้นการอักเสบใน SLE ค่ะ 2. นะคะ ส่งเสริมภูมิคุ้มกันที่สมดุลค่ะ ระบบทางเดินอาหารมีบทบาทสำคัญในการควบคุมภูมิคุ้มกันนะคะ หากลำไส้สะอาดภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น ไม่ทำร้ายตัวเองค่ะ 3 นะคะ ช่วยดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นค่ะ ลำไส้สะอาดช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญได้อย่างเต็มที่อย่างเช่นวิตามินดี แคลเซียม 4 นะคะ ลดอาการท้องอืดแล้วก็ปัญหาท้องผูกค่ะ การที่มีลำไส้ที่ดีนะคะ ช่วยลดปัญหาทางเดินอาหารที่ทำให้ร่างกายเครียดและเหนื่อยล้า วิธีดูแลลำไส้นะคะ กินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่นผักผลไม้เมล็ดธัญพืชนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็เลี่ยงอาหารแปรรูปแล้วก็น้ำตาลสูงค่ะ สรุปเลยนะคะ การดูแลลำไส้ให้สะอาดและแข็งแรงอ่ะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันนะคะทำงานได้ดีลดอาการ SLE แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพโดยรวมค่ะจำไม่หมดกด save ไปเลยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ